วานเลยวานเลย วานเนี่ยวานวาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้ดูทางไว้ให้เก็บ มาเลยมา เอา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  เอา เอาซ้ายซ้าย ขวาเว้ย
เขาผู้ใหญ่ๆยืนต้นสีอะ ตะกี้ตะกี้ตะกี้เป็นหวานเป็นนะ หวาน หวานหวานสวย ทีนี้ไม่สวยแล้ว
กลัวความร้อนสายดำไม่กลัว
ว่าทำไมแดดมันร้อนกว่าแดดมันอยู่ใกล้ๆกูเอง ที่ป่าอยู่ห้าไหนกว่า
พูดอะไร
ว่าทำไม
ขวาหน่อยขวาหน่อย
ใครขับวะ โอ้เต็มครับ
ไม่วางไหนเนี่ย วางล่างอ่ะ
วางล่าง
อ่าโอเค
ของใครจะว่างข้างบน
เอาหัวไหน
ลง เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอา ใช่หนึ่งสอง ความ ลูกหนึ่งหนึ่งสอง
ลองถ่ายภาพที่ไหนเลย เด็กอยู่นี่
ประสิทธิ์เป็นลงโซเชียลไปนั่น
อะไรเก็บสิเฮ้ยเก็บ
ฮะ วางไปวางไปทั่ววิ่งไปทั่วอย่าจะเกียบกันโอ้ไปแล้วไปแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เออวางไปทั่ว
ไม่จะหมุนทำไมไม่ได้จะสั่งอ่ะ
ครับแป๊บนึงนะครับ ครับ นะนับหนึ่งสอง
ไปแล้วเหรอ
แม้จะรู้ล่วงหน้าว่าสังขาร ต้องไววังปานจากไปได้ทุกคน แต่ความรักความผูกพันในบัดดล ให้เกิดความสับสนในเวลา ดาของบุตรสุดเคารพ ก่อนจะจบชีวิตนี้ที่มีค่า ได้สร้างสรรค์ดับชีวัน พระคุณนั้นสุดที่ฉันจะพรรณนา เกิดที่บ้านน้ำคำจังหวัดร้อยเอ็ด นี่คือเกร็ดความดีมีคุณค่า เป็นคุณแม่เลี้ยงดูลูกปลูกศรัทธา ใช้ความดีนำชีวาพารุ่งเรือง สร้างครอบครัวด้วยพระประจักษ์มั่น ร่วมฝ่าฟันอุปสรรคมาต่อเนื่อง สร้างสุขสันต์ให้สดใสไม่ขุ่นเคือง ลำดับเรื่องน้ำใจดีมีเมตตา